โอเคค่ะ
ท่านอยู่กลาง
อ๋อ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวขอเดี่ยวกับแม่แนนหน่อย
ขอเดียวกับแม่แนนหน่อยจ้ะอยากคุณแม่ขาขอเชิญแม่กันนะคะ
ทางนี้เหรอมาทางนี้ก่อนโอเค
มา ถ่าย
โอเคค่ะ
เดียว
โอเคค่ะ
มุมไหนก็ปาบอกได้เลยลูกนะ
ต้องถ่ายเยอะหน่อยนะเขาจ้างปีละครั้ง
เปลี่ยนช็อตบ้างก็ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนไปมุมนู้นก็ได้ค่ะ
มาไหมมาไหม
ไม่มืดนะไม่มืด
มุมนั้น
เข้าป่า
เอาแม่
แม่ไหวไหม
ไหวไหวไหว
คือจะทำจริง
ไหวไหว
เออ
แค่คิดหนักเลย
ไม่คิดว่าหนัก
พี่ปางบอกอีกลูกตรงไหนดี
ตรงไหนอีก
ตรงไหนอีก
แม่เนี่ยแม่เข้า
ไม่ให้แม่ก่อนไหมเอาตรงนี้เหรอคะ
ตรงนี้สวย
มุมนี้นะสว่าง
โอเคค่ะแม่แนนมองหนูหน่อยค่ะ
แม่มีแต่เงินฟังมันไปใส่
แม่กอดน้องหน่อยไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ต้องลุ้นต้องลุ้น
ต้องลุ้น
เยอะเยอะเยอะ
เรียบร้อยค่ะ
เอาตรงนี้
แม่นะไม่ได้จ้ะนึงค่ะกล้องแม่ เดี๋ยวแม่แนนอยู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้แม่ลิน
แม่แนนจ๋า เรียบร้อย
ให้ผอมาด้วยค่ะ
มาเลยมาเลย ฝาก
3 2 1
โอเคค่ะมองนี้นะคะ1 2 3เรียบร้อยค่ะ
ได้ได้ได้
ค่ะ
ทั้งสวยทั้งหล่อเลยล่ะ
ทั้งสวยทั้งหล่อ
เรียบร้อยค่ะไม่ลินเข้าเลยค่ะ ตากล้องกิติมาศักดิ์เขาอยู่นู่นเขาบอกให้ฉันหลบหน่อย โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะ
แม่เข้าด้านไหนลูกขนาดนั้น
อ่ะ
หล่อมาก
กระเป๋าลูกไม่
ไม่ชมสวย
โอเค
สวยเปล่าแม่นี่สวยเปล่า
สวย
ต้องสวยด้วยต้องสวย
ใครเข้าบ้างคะพี่ตุ้มเข้าไหมคะ
เอาหมดยังพี่ตุ้มเข้าไหม
พี่ตุ้มขาเชิญค่ะหนูถือให้
ให้พอถือไหมคะ
เอามาเดี๋ยวถือให้
ป่าแม่ตุ้มจ๋าจะได้ คุณเข้าไหมคะ อ๋อเชิญค่ะคุณแม่คุณพ่อเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอสาวกคาราบาวค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ อะไรนะ
วันนั้นไปเพลงคาราบาวโยกเลย มองกล้อง
กล้อง
แม่
กล้องนู้นก่อนก็ได้ค่ะคุณยายคุณ จ๋า
น้องไอ้หมุนเลยหมุนหมุนรอเลย
กล้องนี้มั้งค่ะ
3 2 1
วงนี้สวยนะพี่
ใช่ใช่
แสงได้นะ
ค่ะมองกล้องนี้หน่อยนะคะ1 2 3เรียบร้อยค่ะขอพี่ตุ้มเข้าค่ะ
พี่ตุ้มเชิญเลยค่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเหลืออีกสอง
พี่ตุ้ม
พี่ตุ้มเข้า
พี่ตุ้มจ๋า
พี่ตุ้มพี่ตุ้มพี่ตุ้ม พี่ตุ้มค่ะ
ปางลูกเตรียมลูก
ยืนหน่อยสิ
วิ
3 2 1
คุณ มาอ่ะป้าหมด
ยังไม่ถ่าย
เดี๋ยวหมดเวลาเหลืออีก 2 นาที
พี่ต้นเข้าพี่ต้นเข้า
เอาเหลือ 2 นาทีเดี๋ยว
พี่ต้นเข้า
ต้นเอต้นเอ
ต้องพี่ดีกว่า
ต้นเอค่ะเชิญค่ะ
ฮะ
พอค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ตุ้มพี่ตุ้มพี่ตุ้มมา
โอเค
เรียบร้อยค่ะพี่
พี่วิลูกพี่วิแล้วก็พี่ปางแล้วก็น้องได้เวลาแล้ว
พี่ต้น กลับมาก่อนต้นกลับมา กลับมาก่อน
กลับมาก่อน
กลับมา
อ้อนวอนแล้ว
ไอ้หนูกลับมาก่อนลูก
ไอ้หนูเลยไอ้หนู
ก็ไม่หนู
ไอ้หนู
อุ้ยตายเสียงหัวเราะตก
ต่อลงพี่ก่อน
มันเป็นอย่างดอก
ใครอีกวิ
พี่เข้าก่อนพี่เข้าก่อนก็ได้
ปาง วิไปไหน
พี่ต้นครับพี่ต้นถือโทรศัพท์หนะครับ
อ่ะปางมา ปางมา
ใช้ได้ใช้ได้
ต้องปางไปไหนล่ะ
เอาเดียวเดียวเดียวก่อนสามสอง
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยว ถ่ายเดียวถ่ายรุ่นกำลังหล่อรุ่นนี้หล่อ
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อไม่เสร็จ หล่อไปเรื่อย
พี่ฟังเร็วๆนะ
นี่ ยกขาเหมือนกันนี่ค่ะยกขาเหมือนกัน
โอ้ว้าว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 
โอเค
น้อย ต้องปีถ่ายแนวตั้ง
แนวตั้งแนวตั้ง
โอ
แนว้ตั้งได้ดิ
เยอะเองไอบอกไม่ต้องฝึก
อืม
ยกขาด้วยได้ไหม แบบยกขาคนละข้างอย่างเงี้ยด้วยกัน ข้างเดียวกัน
วิมา
ปัง
ไม่ได้เหรอ
ค้าง
แดงนะแบตแดงนะ
เดี๋ยววิ
แบตแดงนะ
อ่ะต่อไม่เข้า
เออเออเอาไป อ่ะ
ให้ต่อถ่าย
แม่
ให้เราถ่ายดูจะรู้
ถือร้อนแล้ว
มาฝั่งนี้
ไป
แม่ขอฝั่งนี้นะ
อะไรแมงอะไรไม่รู้บิน
จอวิวนี้โทษนะโทษนะ 3 2 1 โอเค
โอเคอ่ะ
สุดยอด
พี่วิค่ะ
เดี๋ยวถ้าพี่วิเสร็จเดี๋ยวขอเดี่ยวอั้นหน่อย
อ่ะแล้วเด็กหนูถ่ายใช่ไหม โอเคมาเลย
มาแล้ว
อืม
แม่สวยเลย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นถ่ายวิไม่ได้
หืม
ไม่ถ่ายไม่ได้ ตรงตัดเออ
ไกล
โอเค สวยสวยสวย อ่า เดี๋ยวอั้นหน่อย
ขอเดี่ยวอั้นหน่อยครับ
อ่ะเอาวิ ถ่ายไม่ได้นะกดไม่ได้
กดเลย
เออ อันหันหลังไปแล้วก็หันแค่หน้ามา เออหล่อมากรูปนี้เออ
เออนั่นแหละรูปนั้นแหละดีแล้ว
เหนื่อยใจ
เหนื่อยเลย
เออหล่อ อยากได้แบบถอดเสื้อ
โชว์ไล่โชว์ไล่โชว์ไล่
อ่ะ
ทำนะ
แลบลิ้นดูดิแลบลิ้นดูดิแลบลิ้นหน่อยดิเซ็กซี่หน่อยดิ
อันของมุมนี้อีกมุมหนึ่งพอละ
มาละมาละมาละลูก อ่ะเอามุมนี้
เออ
ย้อนแสงไหม
ฟิล์มโพลาร์มาร์ท
ย้อนแสงไหม
ตบเสาออกต้นไม้
กอดเสา
ก่อนเสาเสียง
กอดเสา
ลมสงบ
เสียงใคร
เดี๋ยวพ่อเสียง
พ่อแม่ก็ไปถ่ายท่านี้ลูก พ่อแม่หนูอะ
โอ้โห20แล้วยังไม่รู้สึกเลยแดดเยอะ
เอ้ยรอ
โอ้โหเรียกโอ้โหรัวกันใหญ่
ไม่ใช่แล้วหลับพอดีเลยพิงต้นไม้
ออกจากเสาหน่อยได้ไหม
ว้าว
อันยืนตรงกลางตรงกลางนั่นแหละ
ได้
ค่ะไม่มา
ฟรีสไตล์
ไม่มา
ฟรีสไตล์
ไปสั่ง
ว่ายน้ำ
เลยเหรอ
ไม่เข้าไปข้างใน
ปางนี้ไหมลูก
ไม่เดินเข้าไปข้างในศาลา
บันไดก็สวยนะลูกนะสุดท้ายที่บันไดเนาะสุดท้ายที่บันไดสุดท้ายที่บันได
บันไดอ่ะ
มาก่อน
ไป
หมาชื่อตั้ม ตั้มเอ้ย
แค่แล้วเลย
แนนเข้าไปนั่งคู่กับน้อง
แม่แนนจ๋าแม่แนน แม่แนนก่อนแม่แนนก่อน
เออเอา
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยแม่แนนแม่แนน
ต้องถ่ายกับตัวนี้ด้วย
ไม่เอาไม่ได้อะ
รูปแบบรักเอ็นดูมากเลยอะ
ตั้ม
โอเคนะ แม่ลินแม่ลิน
ไม่ไม่นั่งข้างน้องแล้วแม่
ร้อนแล้วนะ
ร้อนร้อนร้อน
โอเคไป
ตรงไหน
ร้อนร้อนเข้าในก่อนร้อนเข้าใน
แล้วให้น้องอยู่
ตรงไหน ตรงนี้นั่งหรือว่าบันไดเลย บันไดเลย
ให้น้องอยู่
บันได
อันขอบันไดหน่อย ต่อบันได ใช่ แล้วก็เดินลงจากบันไดเปิดตัว นี่สว่างนะตรงนี้สวย โอ้ยนี่ตรงนี้แสง
โอ้
ปากจะเบี้ยว เฮ้ยหล่อมาก
มองบนดิ
โน่นโน่นโน่น มองไปทางนู้นเออไม่ใช่หันเมื่อกี้แหละแล้วก็มองไปทางนู้น เก็บไม่ได้ พี่เอบอกว่าอยากให้คนได้หมายถึงว่า เออดีประมาณนี้ คนมันได้ยังไง
นั่งนั่ง
แม่บอกให้ร้องเพลงเถอะ
ไอ้อันเดี๋ยวพอดี ทางญี่ปุ่นเข้ามาเป็นแฟนคลับ
ใครอะครับ
แฟนคลับ
ให้เขามาเลยค่ะให้เขามาเลย พูดได้นะพูดได้พูดได้พี่มั่นใจ
บังคับเลย ทันเลย
พี่เดี๋ยวพี่เขาไม่ล่ามให้
ให้เขาพูดไทย
เขาพูดไทยได้
แฟนคลับ
มีล่าม
FC
ในฐานะที่เราเคยอยู่มาแล้ว
日本人ですか？
รับนัก ตอนรับนักท่องเที่ยวซะแล้ว
โอเค
เอ๋พูดได้เหรอ ญี่ปุ่น เออเก่งแฮะ ทำไมพูดได้อะ
ตัวงานพี่เอ๋จะเป็นผู้จัดการก็คือ ผมเป็นผู้จัดการของญี่ปุ่นคิมมี่ไทยแลนด์
เคยดูคลิป
นายไปญี่ปุ่น
ใครอะไรไอ้คิมมี่ไทยแลนด์
คิมมี่ไทยแลนด์เรื่องความอยู่กับ
สาวญี่ปุ่นมาขอ
ให้เหรอขออ่ะให้มาเร็ว
แล้วถามว่าเขาชื่ออะไรเขาบอกชื่อไรอัน
เหรอ
ใช่ บอกไรอัน
ให้ ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใช่ ไม่ได้รูปเลยนะล่ะ
ทันไหม
ไม่ทัน ไม่ทัน อันนี้ได้
อย่างลูกกตัญไม่กตัญญู
ลูกกตัญญู
ของให้อันนั่งโซฟาตรงนี้